และวันนี้นะครับรายการ Like สาระของเราก็คือ หัวข้อก็คือกว่าจะเป็นนักบุญคำว่านักบุญเนี่ยนะครับมีความหมายว่าอย่างไร
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงนักบุญพ่อเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคิดถึงบุคคลที่มีปีกนะแต่ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วคริสตชนทุกคนครับเราถูกเรียกมาให้เข้าสู่ชีวิตของการเป็นนักบุญ
โหแค่คำถามแรกนะครับต้องร้องว่าว้าวกันเลยนะครับนอกจากจะมีคำว่านักบุญแล้วนะครับเราก็ยังได้ยินคำว่าบุญญาราศี
จริงๆพ่อเชื่อว่าในประเทศไทยของเราเราจะคุ้น
ครับ
และได้ยินกับคำว่าบุญญาราศี บุญญาราศีก็ถือว่าเป็นขั้นขั้นหนึ่งนะครับก่อนที่จะได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญแน่นอนเรื่องของวีรกรรมในที่นี้หมายถึงเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของคุณธรรมเนี่ยไม่แพ้กับนักบุญแน่นอน
ครับ
แต่เรื่องเป็นเรื่องของขั้นตอนมากกว่า
กว่าจะเป็นนักบุญกว่าพระศาสนาจักรสากลของเรานะครับจะประกาศบุญญาราศีสักองค์หนึ่งเป็นถึงเป็นเรียกว่าเป็นนักบุญมีขั้นตอนอย่างไรบ้างแล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไรบ้างครับคุณพ่อ
สิ่งที่ต้องการและเรียกร้องคือเรื่องของอัศจรรย์
นี่คือเป็นที่บอกว่าทำไมรายการ Likeสาระของเราวันนี้เนี่ยท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะได้ท่านผู้ชมนะครับคงจะได้เข้าใจมากขึ้นผมเองฟังก็ประทับใจต้องเรียกว่าคอยตามเลยเนาะเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้ชมเนี่ยไปรับฟังสาระดีๆนี้กับคุณพ่อและรายการ Like สาระ สวัสดีครับพบกับผมสมบัติงามวงและรายการ Like สาระ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปพบกับสาระดีๆวันนี้เราอยู่ที่บ้านเนน เล็กยอแซฟอุปถัมภ์สัมพลานนะครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือคุณพ่อธนายุทธ ผลาผลซึ่งท่านเองเป็นผู้รับผิดชอบนี้เราไปพบกับแขกรับเชิญของเราเลยครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีคุณครู
ก่อนอื่นเลยอยากจะให้คุณพ่อได้แนะนำตัวเองนะครับแล้วก็หน้าที่รับผิดชอบที่คุณพ่อดูแลอยู่ในขณะนี้ครับเชิญครับ
ครับผม พ่อธนายุทธ ผลาผลนะครับอย่างที่คุณครูได้แนะนำตัวไปชื่อเล่นว่าพ่อตังนะครับเรียกพ่อตังง่ายๆนะครับปัจจุบันพ่อเป็นคุณพ่อ รองอธิการบ้านเนียนเล็กยอแซฟสัมภารครับ
ครับผมและวันนี้นะครับรายการ Likeสาระของเราก็คือ หัวข้อก็คือกว่าจะเป็นนักบุญนะครับกว่าจะเป็นนักบุญเพราะฉะนั้นในพระศาสนาจักรคาทอลิกของเราเนี่ยนะครับมีนักบุญ เยอะมากและในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราก็มีวันที่เราคิดถึงบรรดานักบุญก็คือวันสมโภชนักบุญทั้งหลายแต่กว่าที่จะเป็นนักบุญนั้นต้องบอกว่ายากมากๆเลยในเมืองไทยของเราเนี่ยก็ยังไม่มีนักบุญนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะได้มาทำความรู้จักคำว่านักบุญคำว่าบุญญาราศีแล้วก็ กว่าจะเป็นนักบุญเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนและเงื่อนไขอย่างไรบ้างเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้ชมเนี่ยไปรับฟังสาระดีๆนี้กับคุณพ่อได้เลยนะครับ คำถามแรกครับคุณพ่อวันนี้อยากให้คุณพ่อได้แบ่งปันก็คือคำว่านักบุญเนี่ยนะครับมีความหมายว่าอย่างไร เชิญครับ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงนักบุญพ่อเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคิดถึงบุคคลที่มีปีกนะบุคคลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมความดีบุคคลที่ดูเหมือนว่าเป็นชีวิตที่มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม ก็อันที่จริงก็เป็นเช่นนั้นแต่ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วนักบุญก็คือ มนุษย์ธรรมดาเหมือนกับพวกเราเคยมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เหมือนกับพวกเราแต่แล้วเมื่อช่วงเวลาผ่านไปชีวิตของบรรดาผู้ที่เราเรียกว่านักบุญนั้นก็
อือฮึ ครับ
ดำเนินชีวิตในแนวทางของในหนทางของพระเป็นเจ้า ดูเหมือนว่าหลายๆครั้งบรรดานักบุญเนี่ยก็จะมีจุดเริ่มต้นที่เรียกว่าเรื่องของการกลับใจเราก็มักจะยอมรับบุคคลต่างๆเหล่านั้นแน่นอนนักบุญบางท่านเราอาจจะเคยได้ยินนักบุญออกัสติน
อืม ครับ
หรือว่านักบุญคามิลโล
อือฮึ
ซึ่งชีวิตของท่านนั้นแต่ก่อนก็ไม่ได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นัก
อือฮึ
แต่เมื่อพบพระเป็นเจ้าท่านก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็กลับใจที่เป็นจุดเริ่มต้นของ
ครับ
การที่เรายอมรับบุคคลหนึ่งว่าเป็นนักบุญในที่สุด
อาครับ
แล้วก็พ่อเชื่อว่าเราคริสตชนทุกคนครับเราถูกเรียกมาให้เข้าสู่ชีวิตของการเป็นนักบุญ
ครับ
จริงๆแล้วคำว่านักบุญเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษคือคำว่า saint
ครับ
ซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินคือคำว่า sanctus sanctus ก็หมายถึงศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นการที่เราคริสตชนทุกคนเนี่ยถูกเรียกเข้าสู่การเป็นนักบุญเนี่ยก็หมายความว่าเราถูกเรียกให้มาดำเนินชีวิตเข้าสู่ความศักดิ์สิทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือการที่เราดำเนินชีวิตพบกับพระเป็นเจ้านั่นเองเพราะว่าพระเป็นเจ้าคือองค์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็บรรดานักบุญเนี่ยเราเชื่อว่าบุคคลต่างๆเหล่านี้นักบุญก็คือผู้ที่อยู่กับพระเป็นเจ้าในสวรรค์
ครับ
นะครับ อาจจะ ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจากพระศาสนาจักร
อะฮะ ครับ
ที่เรารู้จักชื่อนักบุญองค์ต่างๆเพราะเชื่อว่าพวกเราคริสตชนทุกคนเนี่ยมีชื่อนามนักบุญเนี่ยเป็นอุปถัมภ์นักบุญเราต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็ได้ รับการแต่งตั้ง จริงๆแล้วนักบุญก็รวมถึงบุคคลที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งด้วยแต่หมายถึงบุคคลที่สิ้นใจไปแล้วก็อยู่กับพระเป็นเจ้าในสวรรค์นี่คือความหมายของนักบุญ
อาครับ
และก็ ความหมายที่เราพบเห็นในชีวิตของนักบุญที่มากกว่านั้นก็คือเป็นบุคคลที่โดดเด่นในเรื่องของ คุณธรรม
อืมครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณธรรมแห่งความรัก การมีชีวิตเพื่อผู้อื่น
ครับ
แล้วก็บางครั้งเราก็เห็นบรรดานักบุญบางองค์ สิ้นใจโดยการเป็นมรณสักขี แล้วก็เราก็มองเห็นว่าบุคคลต่างๆเหล่านี้แหละ ผู้ที่รับชื่อเป็นนักบุญเนี่ยสามารถเป็นแบบอย่างสำหรับเรา นี่คือความหมายที่แท้จริงของ
ครับ
บรรดานักบุญที่พระศาสนาจักรเราให้เกียรติและก็ยกย่อง หากจะถามว่านักบุญเนี่ยมีความสำคัญกับพระศาสนาจักร โดยเฉพาะยิ่งพระศาสนาจักรคาทอลิกของเราอย่างไร
อืมครับ
เราจะพบว่า พ่อเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งของ พระคาร์ดินัลที่เป็นเจ้ากระทรวงการแต่งตั้งเป็นนักบุญ
อ่าฮะครับ
พระคาร์ดินัลท่านนี้มีชื่อว่าพระคาร์ดินัล อังเจโล อามาโต ท่านก็เขียน ความสัมพันธ์นักบุญกับพระศาสนาจักรนั่นคือความสัมพันธ์ที่เราเห็นก็คือนักบุญเนี่ยแสดงออกถึง การที่เราเป็นพระศาสนาจักรที่เข้มแข็ง เป็นความเข้มแข็งของพระศาสนาจักร เพราะว่าเมื่อเรามีนักบุญเนี่ยเท่ากับว่าเรามีฐานแห่งความเชื่อที่มั่นคง
อ่าฮะครับ
นะครับแล้วก็มีคำที่บอกว่า ปราศจากนักบุญ เราก็ไม่มีบันไดที่ไปสวรรค์
อืม
เพราะว่าเราเมื่อเราหมายความว่าอย่างไร เมื่อเรามองเห็นชีวิตนักบุญเนี่ยเราเห็นแนวทางเห็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต
อ่าครับ อือฮึ
ที่เราจะสามารถ ดำเนินชีวิตมุ่งไปยังพระเป็นเจ้าได้ โดยมีบรรดานักบุญเป็นแบบอย่าง ดังนั้นเมื่อเราเห็นบรรดานักบุญเนี่ยทำให้เรามองเห็น ความดีคุณธรรม
ครับ
ที่องค์พระเป็นเจ้าพระองค์ทรงเผยแสดง
อ่าฮะ
ในหัวใจของมนุษย์ โดยผ่านทางบรรดานักบุญที่เราเห็นและก็เป็นแบบอย่างสำหรับเรา ดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าทำไมพระศาสนาจักรคาทอลิกของเราเนี่ย ถึงให้ความสำคัญให้เกียรติยกย่องถึงขนาดมีวันฉลองนักบุญมีวันระลึกถึงนักบุญต่างๆเพราะว่าในชีวิตของบรรดานักบุญนั้น
อืม ครับ อือฮึ
ถือว่าเป็นพระวรสารที่มีชีวิต ก็คือหมายความว่าชีวิตของบรรดานักบุญเนี่ยนำพระวาจาของพระลงมาดำเนินชีวิต
ครับ
และก็เป็นชีวิตที่เรามองเห็นเป็นข่าวดี เป็นพระวรสารที่เรามองเห็นชัดเจนว่านี่คือ ผู้ที่มีความเชื่อในพระเป็นเจ้า แล้วเราสามารถเลียนแบบชีวิตของท่านนักบุญต่างๆเหล่านั้นได้ และนอกจากนี้ บรรดานักบุญเนี่ยยังทำให้เรามองเห็นถึงความมีชีวิตชีวาของพระศาสนาจักร
อือฮึครับ
หมายความว่าความมีชีวิตชีวาในเรื่องของความเชื่อที่เรามีต่อพระผู้เป็นเจ้าเป็นความเชื่อของ บรรดาคริสตชนที่เกิดขึ้น ในกลุ่มสังฆมณฑลในพระศาสนาจักรท้องถิ่นหรือแม้แต่ในคณะนักบวช
ครับ อือฮึ
หรือแม้แต่ ในกลุ่มองค์กรต่างๆของพระศาสนาจักรเราก็มีบรรดานักบุญต่างๆเหล่านี้
ครับ
เป็นผู้ที่ เป็นแบบอย่างสำหรับเราที่เราสามารถดำเนินชีวิตตามท่านเหล่านั้นได้เพราะว่าชีวิตของบรรดานักบุญเนี่ยทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้ามากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ ครับโอ้โหแค่คำถามแรกนะครับต้องร้องว่าว้าวกันเลยนะครับนี่คือเป็นที่บอกว่าทำไมรายการ Likeสาระของเราวันนี้เนี่ยท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะได้ท่านผู้ชมนะครับคงจะได้เข้าใจมากขึ้นผมเองฟังก็ประทับใจต้องเรียกว่าคอยตามเลยเนาะ ต้องบอกว่าดูนะที่คุณพ่อได้แบ่งปันนะครับคือหนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดไม่มีนักบุญเหมือนพอพูดถึงเนี่ยผมนึกถึงนักบุญเปโตรเนาะที่พระเยซูเจ้าตรัสกับท่านบอกว่าท่านคือศิลานั่นคือหมายความว่าพระศาสนาจักรของเราเนี่ยต้องมีฐานที่เข้มแข็งที่พระเจ้าตรัสว่าจะไม่มีมารเนี่ยจะไม่สามารถเอาชนะพระศาสนาจักรนั่นคือ ถ้าเกิดไม่มีนักบุญพระศาสนาจักรของเราก็ต้องคงพังทลายแต่เพราะว่ามีคำว่านักบุญนั่นเองจึง ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะทำความดีพยายามที่จะ ทำให้พระศาสนาจักรของเราเนี่ยดำเนินต่อไปได้ นะครับอย่างที่สองที่คุณพ่อบอกคือการกลับใจของคนคนหนึ่งที่แต่ก่อนอาจจะไม่ดีแต่นี่ก็คือคนหนึ่งที่กลับใจอยากมารู้จักพระอยากมารับใช้พระแล้วก็รับใช้ผู้อื่นสามความมีชีวิตชีวาที่คุณพ่อบอกใช่นะ บรรดานักบุญเหล่านี้ทำให้พระศาสนาจักรของเราเนี่ยมีชีวิตชีวาพอเราเห็นอย่างเช่นคนที่ผ่านที่เมื่อกี้คุณแม่ชีเทเรซานักบุญเทเรซาเนี่ยทำให้พระศาสนาจักรของเราคือมีชีวิตชีวาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณพ่อแบ่งปันแบบนี้จึงทำให้เราเห็นว่าโอ้บรรดานักบุญเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยถ้าเกิดพระศาสนาจักรของเราที่บอก หรือแม้แต่ในปัจจุบันใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดคริสตชนของเราที่คุณพ่อแบ่งปันก็คือบรรดานักบุญเนี่ยเขาได้นำพระวาจาในพระคัมภีร์เนี่ยมาดำเนินชีวิตเราจะเห็นว่าอ๋อคนคนนี้เนี่ยกำลังเอาพระวาจาของพระเยซูเจ้าเนี่ยมาดำเนินชีวิตแล้วเราก็เห็นแบบอย่างที่ดีๆแบบนี้อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองที่เราเห็นชัดพระศาสนาจักรก็เลยแบบว่ามีชีวิตชีวาเวลาที่ท่านเหล่านี้ไปที่ไหน คนกลุ่มนั้นก็จะมีชีวิตชีวาแล้วก็ดูแบบเหมือนพระเยซูเจ้าประทับอยู่ที่นั่นนี่คือตัวแทนของพระเยซูเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆก็เลยก็คือคำว่านักบุญก็คือตัวแทนของพระเยซูเจ้านั่นเองที่มาอยู่บนโลกใบนี้นะครับเนาะที่เราเห็นกันนะครับก็ต้องบอกว่าคำถามแรกก็ คงจะทำให้ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ทำให้เราอยากมีดำเนินชีวิตแบบอย่างนักบุญที่เราบอกนะครับไปสู่คำถามข้อที่2ครับคุณพ่อนอกจากจะมีคำว่านักบุญแล้วนะครับเราก็ยังได้ยินคำว่าบุญญาราศีนะครับขอเชิญคุณพ่อได้แบ่งปันคำว่าบุญญาราศีครับมีความหมายว่าอย่างไรครับ
จริงๆพ่อเชื่อว่าในประเทศไทยของเราเราจะคุ้น
อือฮึครับ
และได้ยินกับคำว่าบุญญาราศีเพราะว่าในประเทศไทยของเรามีบุญญาราศีทั้งหมด8ท่านด้วยกัน
8 ท่านนะครับที่รวมอาจจะรวมอีกคนหนึ่งก็คือบุญญาราศีที่ไปที่ลาวเนาะ
ที่ อ๋อครับผม
อ่าฮะที่ตรงนั้นก็มีอีก
เพิ่งได้รับการแต่งตั้งไปนะครับเมื่อปี2ปีที่ผ่านมาครับ
ใช่ครับ อืม
ก็ถ้าพูดถึงบุญญาราศีคำว่าบุญญาราศีเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า blessed นะครับก็คือบุคคลที่ผู้ที่ได้รับพระพรใช่ไหมครับหรือว่าผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมจริยธรรมเราก็ยกย่องบุญญาราศีก็ถือว่าเป็นขั้นขั้นหนึ่งนะครับก่อนที่จะได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญ
ครับ
แต่แล้วก็บุญญาราศีเนี่ยยังเป็นเหมือน คำที่เป็น คำนำหน้าชื่ออย่างเช่นถ้าบุคคล เอาง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราถ้าใครมีหน้าที่อะไรเราก็เหมือนให้เกียรติ แทนที่เราจะเรียกชื่อบุคคลนั้นๆ
อือฮึ
อย่างเช่นคุณครูใช่ไหมครับหรือว่า
อืม
ตำรวจหรือว่าคุณหมอหรือว่าคุณพ่อ
อืม อืม
ก็เป็นคำที่แสดงออกถึงนอกจากเราจะเรียกชื่อแล้วเราก็ยังเป็นการให้เกียรติดังนั้นคำว่าบุญญาราศีแสดงว่าเราก็ให้เกียรติกับบุคคลนั้นด้วยเช่นเดียวกันที่กำลัง เตรียมอยู่ในกระบวนการที่จะได้รับการเป็นนักบุญต่อไปในอนาคตแต่ทีนี้จริงๆบุญญาราศีครับก็ยัง จะบอกว่ายังอยู่ในเรื่องของความศรัทธาเฉพาะในพระศาสนาจักรท้องถิ่นนะครับยังไม่ไปถึงในระดับพระศาสนาจักรสากลทำไมพ่อถึงพูดเช่นนั้นเพราะว่า
อือฮึ ครับ
อาจจะเป็นที่เพราะว่าเป็นบุญญาราศีเนี่ยเป็นที่รู้จักในเฉพาะกลุ่มเฉพาะสังฆมณฑลเฉพาะประเทศนั้นๆอย่างเช่นที่อัครสังฆมณฑลกรุงเทพของเราแล้วก็มีบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงซึ่งก็เป็นที่รู้จักในแน่นอนในของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพและนอกจากนี้แน่นอนในประเทศไทยเราก็รู้จัก
อะฮะครับ นิโคลัส ได้ ครับ
คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงซึ่งเป็น
ครับ
บุญญาราศี ดังนั้นบุญญาราศีเนี่ยยังมีความแตกต่างแน่นอนเรื่องของวีรกรรมในที่นี้หมายถึงเรื่องของความโดดเด่นในเรื่องของคุณธรรมเนี่ยไม่แพ้กับนักบุญแน่นอน
อือฮึครับ
แต่เรื่องเป็นเรื่องของขั้นตอนมากกว่าขั้นตอนและก็ความศรัทธาที่ยังอยู่ในเฉพาะพระศาสนาจักรที่ในระดับของพระศาสนาจักรท้องถิ่น
อะฮะครับ ครับ
ซึ่งแตกต่างจากนักบุญ จะเป็นเรื่องของความศรัทธาในเรื่องของวันฉลองที่เกิดขึ้นในระดับของพระศาสนาจักรทั่วโลกสากลทั่วโลกครับ
ครับ ครับขอบคุณสำหรับคำถามที่2นะครับ เดี๋ยวเราไปสู่คำถามที่3กันเลยนะครับเนาะ พอที่คุณพ่อบอก อันนี้คำว่าบุญญาราศีก็เป็นขั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ทีนี้เนี่ยกว่าจะเป็นนักบุญกว่าพระศาสนาจักรสากลของเรานะครับจะประกาศบุญญาราศีสักองค์หนึ่งเป็นถึงเป็นเรียกว่าเป็นนักบุญคือได้รับ การยอมรับทั้งพระศาสนาจักรสากลใช่ไหมครับมีขั้นตอนอย่างไรบ้างแล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไรบ้างครับคุณพ่อ
จริงพ่อขออนุญาตเท้าความไปถึง ถ้าจะพูดถึงกว่าจะเป็นนักบุญเนี่ยเราต้องมองเรื่องของประวัติศาสตร์ที่มาวิวัฒนาการของการสถาปนาหรือว่าการประกาศที่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้น ได้รับว่าชื่อว่าเป็นนักบุญนะครับ
อ่าฮะ
จริงเริ่มต้นเริ่มแรกถ้าพูดถึงวิวัฒนาการการแต่งตั้งนักบุญนั้น ถ้าพูดถึงเริ่มต้นในสมัยคริสตชนยุคแรกเริ่มในสมัยเมื่อประมาณศตวรรษที่1ถึงศตวรรษที่5จริงๆรูปแบบนี้ยังไม่มีรูปแบบที่ตายตัวชัดเจน
อ่าฮะครับ
มีการสอบสวนมีการเก็บเอกสารยังไม่มีระบบเช่นนั้นแต่มีสิ่งที่เรียกว่าในภาษาละตินเรียกว่า Vox Populi Vox Dei ก็คือในภาษาอังกฤษก็คือ Voice of God Voice of People
อือฮึ
นะครับก็หมายความว่าอย่างไรหมายความว่า คนที่จะได้รับการ ได้รับเรียกว่าเป็นนักบุญในช่วงเวลานั้นแน่นอนก็คือเป็นบุคคลที่บรรดากลุ่มคริสตชนเนี่ยยอมรับว่าบุคคลนี้นะมีความโดดเด่นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยคริสตชนยุคแรกเริ่มเนี่ยเรามักจะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับบรรดามรณสักขี
นักบุญ อ่าฮะครับ อ่าฮะครับ
ซึ่งบรรดามรณสักขีเนี่ยก็แน่นอน เป็นชีวิตที่เป็นประจักษ์พยานอย่างชัดเจนถึงการยืนยันความเชื่อที่มีต่อพระเป็นเจ้าดังนั้นก็เราก็เห็นคุณธรรมอย่างชัดเจนดังนั้นเราก็
อ่าฮะ
ในสมัยแรกเริ่มก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของคริสตชนที่มีต่อนักบุญองค์นั้นอย่าง ว่าอย่างเป็นที่รับรู้กัน
อือฮึครับ
อย่างแน่นอน ต่อมาในสมัยศตวรรษที่6ถึงประมาณศตวรรษที่12ก็ เรื่องของการที่จะ รับรองว่าคนใดคนหนึ่ง ผู้สิ้นใจคนใดคนหนึ่งเนี่ย
อือฮึ
ได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญนั้นขึ้นอยู่กับพระสังฆราชท้องถิ่น พระสังฆราชท้องถิ่นก็จะเป็นคนประกาศรับรอง
ครับ
นักบุญองค์นั้นเอง
ครับอืม
ในบรรดากลุ่มคริสตชนในพระศาสนจักรท้องถิ่นนั้น
อ่าฮะครับ
พระสังฆราช ในพระศาสนจักรท้องถิ่นก็มีอำนาจที่จะ ประกาศหรือว่ามองเห็นว่าบุคคลนี้สามารถ เป็นพยานในเรื่องของชีวิตแห่งความเชื่อให้กับกลุ่มคริสตชนได้
อืม ครับ อ่าฮะครับ
ดังนั้นก็จึงเป็นอำนาจของพระสังฆราชท้องถิ่นนั้นๆ
ครับ
ต่อมาในเมื่อเวลาประมาณ ตั้งแต่ศตวรรษที่10ก็เริ่มมีการ เริ่มมีก็บอกว่าเริ่มต้นของเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามีการเก็บเอกสาร
อือฮึ
รวบรวมประจักษ์พยานต่างๆมีข้อเขียนต่างๆประวัติต่างๆเกี่ยวกับ
อ่าฮะครับ
นักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็จึงเป็นที่มาต่อมาก็แน่นอนจนมาสมัยปัจจุบันพ่อไม่ขอเล่าเพราะว่า ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างยาวไปกว่านี้อย่างแน่นอนก็ในสมัยปัจจุบันแน่นอนเราก็เห็นถึงว่ามีการ
อ่าครับ
เป็น ก่อนการจะประกาศเป็นนักบุญเนี่ยกว่าที่จะเป็นนักบุญเนี่ยมีขั้นตอนที่เป็นรูปแบบที่ชัดเจนขึ้นใน
อ่าฮะครับ อ่าฮะ
ปัจจุบันโดยสุดท้ายแล้วผู้ที่สามารถ ยืนยันและก็รับรองว่าบุคคลนี้เป็นนักบุญได้ก็สุดท้ายแล้วสรุปอยู่ที่ องค์สมเด็จพระสันตะปาปาจะเป็นผู้รับรอง
ครับ
นั้นพระสังฆราช ผู้ประจำ สังฆมณฑลต่างๆก็จะเป็นผู้ที่ยื่นเรื่องโดยมีพระสันตะปาปาเป็นผู้รับรอง
อ่าฮะ ครับ
ถ้าพูดถึงกระบวนการนะครับการแต่งตั้งนักบุญเนี่ยจริงแล้วมี3ขั้นด้วยกัน
ครับ
นะครับจริงขั้นที่เราเรียกนะครับที่พระสันตะปาปาเริ่มประกาศนะครับให้ รับรองว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้น โดดเด่นในเรื่องของคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างสำหรับเราคริสตชนนะครับก็คือขั้นแรกคือเราจะเรียกว่าผู้น่าเคารพ
อือฮึครับ
นะครับผู้น่าเคารพแล้วก็ขั้นต่อมาขั้นที่2เราจะเรียกว่าบุญญาราศี
ครับ
นะครับแล้วก็ขั้นที่3เราจะเรียกว่านักบุญนะครับ
ครับ
ทีนี้พ่อขอพูดถึงเรื่องของกระบวนการแต่ละขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกนะครับขั้นแรกที่ กว่าที่จะเป็นผู้น่าเคารพ
นะฮะครับ
นะผู้น่าเคารพนี่ จะต้องแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกในส่วนของสังฆมณฑลส่วนของพระศาสนาจักรท้องถิ่น ในพระศาสนาจักรท้องถิ่นเนี่ยเมื่อยื่นเรื่องหรือว่าเสนอ ผู้สิ้นใจคนใดคนหนึ่งเพื่อเตรียมที่จะเข้าสู่กระบวนการการเป็นนักบุญเนี่ย
อ่าครับ
แน่นอนโดยพื้นฐานแล้วเราจะเรียกบุคคลนั้นว่า ผู้รับใช้ของพระเจ้านะยื่นเรื่องว่าผู้รับใช้ของพระเป็นเจ้าเนี่ยนะครับก็จะมีกระบวนการอย่างที่
อือฮึ
มีวิวัฒนาการมาคือมีการเก็บข้อมูล
ครับ
พยานหลักฐานทั้งที่เป็นเรื่องของเชิงประวัติศาสตร์นะครับหรือว่าพยานหลักฐานที่มีชีวิตมีสิ่งต่างๆมีกระบวนการหรือว่าสิ่งต่างๆที่
อือฮึ
สามารถ แสดงออกว่ายืนยันว่า ผู้รับใช้ของพระเจ้าเนี่ย มีคุณธรรมที่เพียบพร้อมที่ต่อไปเนี่ยจะเป็นนักบุญต่อไปในอนาคต
อือฮึครับ
เมื่อ เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆเนี่ยหลักฐานเพื่อยืนยันถึงคุณธรรมเนี่ยได้พร้อมแล้วก็จะ พระสังฆราชท้องถิ่น ก็จะนำเรื่องนี้ เข้าไปที่กรุงโรมโดยผ่านทาง สัมมนกระทรวงที่ชื่อว่า สัมมนกระทรวง ว่าด้วยการแต่งตั้งนักบุญนะครับนะ
ครับ
ก็โดยผ่านกระทรวงนี้ก็จะแน่นอนก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการที่จะตรวจสอบข้อมูลที่ทาง
อือฮึ
สังฆมณฑลได้ส่งมาเพื่อยืนยันเพื่อตรวจสอบว่า
ครับ
บุคคลนี้ มีคุณธรรมที่โดดเด่นสามารถเป็นแบบอย่าง
อือฮึครับ
สำหรับเราคริสตชนได้หรือไม่แน่นอนเมื่อทุกอย่างพร้อมและข้อมูลหลักฐานพยานแล้วก็ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็จะเสนอเรื่องให้กับพระสันตะปาปา แล้วก็พระสันตะปาปาก็จะเป็นผู้ที่ประกาศยืนยันว่าคนนี้ เข้าสู่กระบวนการแรกคือเรื่องของการที่เป็นผู้น่าเคารพนะครับผู้น่าเคารพ
ครับ
แล้วขั้นต่อมาหลังจากผู้น่าเคารพแล้วถัดไปก็คือขั้นต่อไปคือของการเป็นบุญญราศี
ครับ
จริงการเป็นบุญญราศีเพราะเนื่องจากข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยหากเตรียมพร้อมแล้ว
อือฮึ
นะครับพยานหลักฐานพร้อมแล้ว สิ่งที่เรียกร้องขั้นต่อไปที่จะยืนยันว่า ผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้น่าเคารพเนี้ยได้รับการ เหมาะสมที่จะแต่งตั้งเป็นบุญญราศี สิ่งที่ต้องการและเรียกร้องคือเรื่องของอัศจรรย์ นะครับอัศจรรย์ก็คือพระหฤทัยสถานของพระเป็นเจ้าที่พระองค์ทรงเผยแสดงแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นนะโดยผ่านทางการสวดภาวนา
อือฮึ อือฮึ
ของบรรดาคริสตชนที่มีความศรัทธาต่อ ผู้น่าเคารพนี้และแน่นอนมีอัศจรรย์อัศจรรย์ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้
ครับ อะฮะครับ
แล้วก็จะต้องมีเรื่องของการแพทย์ ที่มารับรองว่านี่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติเรื่องเป็นอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น
อาครับ อะฮะ
นั้นก็เมื่อพบว่ามีอัศจรรย์เกิดขึ้นจาก ผู้น่าเคารพนี้แล้ว ก็พระสันตะปาปาก็เมื่อรับเรื่องแล้วก็จะประกาศบุคคลนั้นให้เป็นบุญญราศี
ครับ
แต่ในกรณีของ ผู้ที่ผู้น่าเคารพ เป็นมรณสักขีด้วยชีวิตแล้วเยอะ
อือฮึ
ก็คือถูกสิ้นใจ ถูกฆ่านะครับเพราะความเกลียดชังทางศาสนา
อือฮึ
ถูกฆ่าเพราะว่ายืนยันในความเชื่อ ผู้น่าเคารพนี้ ก็จริงๆไม่ต้องอาศัยอัศจรรย์สามารถ
อืม
ได้รับการแต่งตั้งเป็นบุญญาราศีได้ทันที
อ่าครับ
ทีนี้เมื่อถึงการแต่งตั้งบุญเป็นบุญญาราศีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็เข้าสู่ขั้นของการประกาศเป็น
นักบุญ
นักบุญ
อ่าครับ
นะครับนักบุญก็คือ เพียงแค่ ขอเพียงแค่อัศจรรย์ครั้งที่สอง ถ้ามีอัศจรรย์ครั้งที่สองอย่างที่พ่อบอกคืออัศจรรย์ก็เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติและก็แน่นอนโดยผ่านทางการที่คริสตชนสวดภาวนา
อืม อืม
และก็โดยผ่านทางเชื่อว่าเป็นผ่านทางการเสนอวิงวอนของบุญญาราศีองค์นั้น
อืม อืม
ขอเพียงมีอัศจรรย์ครั้งที่สองแล้วก็ มี เอกสารยืนยัน ทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็เชื่อว่า
อ่าครับ
บุคคลท่านนี้ในที่สุดก็จะได้รับการประกาศเป็นนักบุญในที่สุด
ครับอืม
แต่ในกรณีบางกรณี ก่อนที่จะประกาศเป็นนักบุญนั้น พระสันตะปาปามีสิทธิ์ที่จะ ยกเลิกในเรื่องของการใช้ อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นครั้งที่สองได้ ในกรณีของ การแต่งตั้งบุญญาราศีพระสันตะปาปายอนที่ 23 ไม่ต้องใช้อัศจรรย์ครั้งที่สอง
ครับอืม
เพราะว่า
อืม
แค่ครั้งแรกก็มีอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเพียงพออย่างมากมายเพียงพอที่จะยอมรับว่าพระองค์เหมาะสมที่จะได้รับการประกาศเป็นนักบุญและก็ให้เป็นที่รู้จักในศาสนาจักรในระดับสากล
อืม ครับ ครับ
ครับผม
อืมเพราะฉะนั้นคำว่าดูนะครับตั้งแต่คำแรกเลยคำว่าผู้น่าเคารพคือขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่เนี่ย ผู้คนในท้องเมื่อกี้คุณพ่อ voice of God voice of people คือประชาชนเรียกร้องหมายความว่าเสียงของประชาชนเสียงของเพราะว่าผู้ คนคนนี้น่าเคารพแบบนี้ใช่ไหมครับพอ แม้เสียชีวิตไปแล้วก็ยังเป็นที่น่าเคารพอยู่คนมาอ้อนวอนคนมาขอความช่วยเหลือโดยผ่านทางท่านใช่ไหมครับก็ที่เรียกว่าอัศจรรย์เนาะที่เรียกว่าอัศจรรย์อีกขั้นต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านบุญญาราศีเนี่ยเรียกร้องให้พวกเราเนี่ยเคารพท่านต่อไปเชิญชวนเพราะฉะนั้นก็คือความสัมพันธ์ก็คือเชื่อมกันหมดเลยระหว่างบุญญาราศีกับ พวกเราที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันก็คือต้องเชื่อมแบบนั้นถึงจะทำให้เกิดขึ้นกันแบบมีนักบุญได้เพราะฉะนั้นวันนี้คุณพ่อก็ได้มาแบ่งปันให้เราได้เข้าใจเลยนะครับว่าคำว่านักบุญคืออะไรบุญญาราศีคืออะไรแล้วก็ ขั้นตอนและเงื่อนไขวันนี้คงจะเป็นต้องบอกว่า รายการของเราไร้สาระโอ้โหวันนี้ พวกเราฟังแม้แต่ผมเองนะครับเกิดความที่แบบว่าเข้าใจมากขึ้นและเราก็ทำให้เราเนี่ย ต้องบอกว่าชอบไร้นะครับสาระดีๆวันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณพ่อธนายุทธ ผลาผลเป็นอย่างมากที่วันนี้คุณพ่อได้ให้เกียรติกับรายการของเราแล้วก็มาแบ่งปันสาระดีๆแบบนี้นะครับซึ่งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป พาทุกท่านเนี่ยไป on tour ไปเยี่ยมชมสักการะสถานคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงและเราก็จะได้ไปเรียนรู้กันต่อไปนะครับเพราะว่าเราว่ากว่าจะเป็นนักบุญนะครับจึงเชิญชวนทุกท่านนะครับติดตามพวกเราไปที่นั่นด้วยเหมือนกันวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณครับคุณพ่อครับแล้วก็วันนี้ก็พวกเราทั้งสองนะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Likeสาระของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ